สวัสดีครับพบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อรุณสวัสดิ์นะครับตอนเช้า เอฟ ซี ทุกท่านที่น่ารักนะครับผมนะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ทีมหลังบ้านแล้วก็ เอฟ ซี เด็กๆแก๊งสี่ขานะครับ เมื่อคืนกับปล่อยทั้งคืนครับผม เช้ามาก็ เอาข้าวขอกแล้วนะครับสลับกับหมูอ้วนครับ นู่นหมูอ้วนก็ไปกับแม่ก็ครับ จนบุญรอดกับ ดีดี้ลุงเดีย เอาข้าวขอกแล้วนะครับผมเนาะไม่อันวาวุนครับผมสลับกันสลับกันครับ เมื่อคืนปล่อยให้ นอนเล่นนะครับ ไม่ได้ กั้งขอกั้งไรนะครับให้เขาเล่นฟ้าบานด้วยครับ ดึกดึกเดินเดินก็เป็นหูเป็นตาแทนเรานะครับผมเนาะ ก็ฝนตกนะครับลงเม็ดนิดๆนะครับผมเนาะเมื่อคืน ดึกแล้วครับ อาตุ่มเตียงคืนนะครับ แต่ก็ตกไม่นักนะครับ นี่ปลาออกซิเจนนะครับอ่า ลอยวัวขึ้นมา ปลาเลือเยอะนะครับผมเนาะแต่ถ้าแต่เป็นปลา ปลาหม้อหรือว่าปลาจอนน่าจะออกไปเยอะแล้วครับ แต่อย่างปลาในหรือว่าปลาตะเพียนปลาอะไรพวกนี้ ไม่ขายไปไหนแล้วครับผมแต่ว่าไม่จมแบบนั้นจริงๆน้ำไม่ท่วมจริง บ่อจริงๆนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับสุดสัปดาห์น้องอุ๋งอิงน่าจะ พักผ่อนนะครับเพราะมีงานที่ระยองต่อนะครับบันจ้างสองวันนะครับผมนะก็เดินทางกันตั้งแต่ เสร็จจาก ขอนแก่นนะครับบันบอสโจนะครับ ก็ ตีรถลงไประยองเลยนะครับผมเนาะ ก็ไม่มีได้มากับกับรถช่วงนี้ก็ อาแก้วขาดปลอดภัยนะครับ ความประมาท ไม่ประมาทเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับผม หน้าฝนนะ ก็เป็นห่วงเรื่องความเรื่องการขับรถขับราครับมันลื่นครับผมหน้าฝนนี้ ตอนนั้นมันแจะมันได้ขับรถก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับผมเนาะ ก็จึงศักดิ์สิทธิ์ได้คุ้มครองน้องนะครับในการเดินทางเดินได้นะครับที่มารถตู้ทุกคนครับผม อะไรอะโดอะ อะโด อืม อันวิ่งไปกับน้องกับ มารอบมึงเลยมานี่มา รถมามาเร็วมาเร็วรถมา มันร้อนนะครับบางทีเราเดิน คือถ้าเขาเว้นแต่ข้านี่คือเขาแห่ไส้เลยนะครับผมเนาะปล่อยหน้าตั้งก็ดึกได้อ๋อ ปล่อยจังหวะโดมันเปลี่ยนไปแล้วทุกวันนี้ วาดระแวง <laughs> นู่น อืม นู่น แม่กับลูกครับ อืม สลับกันครับ สลับกับเด็กดื้อ <laughs> สอง สองนอนนอน ตั้งคืนแล้ว สลับกันบาง อ่า อ่า สลับกันบ้าง รถมานะรถมานะนู่นรถมาเร็วนะ รถมารถมา <laughs> สองนอนุนเซ็ง เป็นไงเออ พักผ่อนบ้างทั้งสองเลย <laughs> อย่าทำหน้าเศร้าอะไรตะกี้เนี่ยเพิ่งเอาเข้าคอกโอ้โหทำหน้าเศร้ากันแล้วดูกับ เอฟ ซี ปล่อยเล่นทั้งวันทั้งคืนแล้วอะ อะ เออนอนพักผ่อนกันบ้าง นั่นดีๆเนาะ ดูทำหน้า บุญรอดด้วย ทั้งวันทั้งคืน เออ นะ รู้เรื่องนะ ดีๆนะ ทำหน้าเศร้า <laughs> ไม่เอาแล้วทั้งคืนแล้ว นะปล่อยให้ทั้งคืนแล้ว เออนอนพักผ่อนบ้าง <laughs> อยากจะจะเล่นออกไปเล่นอย่างเดียว เมื่อวานเมื่อวานก็ตามห้าทั้งวันนะครับผมเนาะ ตามห้ากันเมื่อวานกลับจากป่าอยู่นะครับไปเจออาหารนายก็ ต่างก้องหมู่อวนต่างก้อง บุญรอดดีๆนะครับ กลับมาถึงหายไปห้ากันครับผม เดินหน้ากันเลือแต่เท้าคอกัวแล้วกับ ตีทุกตายที่ว่าได้อัดคลิปที่ว่าตำตาเดินไปพอดีกับวิ่งมาจากคอกัวกับไปเล่นกันมาเปียก ไปอยู่กับปูพอดีปูอยู่คอกัวครับ ทางช่อง นอกก็ปีน้องก็ มาตัวเปียกมา นายปักป้อนบางกับเล่นกันต่างวันต่างคืน ไม่ใช่ก็นอนนะกับลุงเดียนอนฟัง ตอนนี้มานอนเล่นนะครับเนี่ย นอนเล่นอยู่หน้าบ้านนะ ฝนตกอยู่ฝนตกไม่นักนะครับตกอยู่พักแล้วก็เขาวิ่งไปห้าตีลบฝนกันเสร็จพอฝนยึดกามาเล่นกันหน้าบ้านครับดังกัน จนสว่างครับผม ไม่ได้นอน แต่มันก็ดีนะครับคือกลางกลางคืนนะครับเขาก็เฝ้ายามให้เราเนาะเป็นหูเป็นตาแทนเรานะครับเรารับ กลางวันก็ปักป้อนนี่คือท่านจัตยานเขาเนาะ แต่ว่าไม่ไหวกับเสียโดครับ เสียโด ใบไม้ปลิวกะกะเฮาครับผม ทีนี้พาเด็กๆพาน้องๆเอาไปกันนี่นี่โวยวายกันโวกเวกโวยวาย ทีนี้ทำให้เราก็ต้องตื่นกันครับผม นึกว่ามีอะไรไม่ที่จริงครับ เสียโดร้อนด้วยแล้วครับ คืนหนึ่งยกขึ้นไม่ต่ำกว่าห้าคนลุงเดียว ง่ายๆเพราะว่าเสียโดหายขึ้นมาสัก ตัวก็คือตัวอื่นก็ตามกันหมดครับ ทีนี้เรานอนฟังอยู่ทีนี้นอนไม่หลับครับต้องยกขึ้นเออมันมีอะไร ไม่ พอซองไฟไม่จะมีอะไร เสียโดก็นอนหลับต่อครับ มันเป็นแบบนี้ครับร้อน <laughs> เสียโด โหแต่คืนลงเดียว บอกวันนี้ไปนอนหลังบ้านเลยไปเสียโดไป คือถ้าไม่มีอะไรก็ไม่ต้องเข้าคือคือไม่ต้องให้ ทำคนอื่นนอนไม่หลับ <laughs> หมูมัน ปลานะครับ ไม่ได้เอาเสื้อออกที่ครับ ซาดนะครับวันนั้นปอ ไอ้ปอภัทรวุฒิเอาไปนอนนะครับแล้วมันเปียกนะครับซักตาก สองวันเลย <laughs> ลืมเก็บทุกที่ เดี๋ยววันนี้ต้องจัดการแล้ว ตองขาวนู่นตองข้าวนอนรับ ไม่สนใจใครตองข้าว ตองข้าว <laughs> นอนอยู่นะครับตองข้าว ตองข้าวมันก็ลูกส่วนตัวครับ เมื่อวานกับ เอฟ ซี มาไล่เจ้านะครับผมเนาะ แวะเวียนมามาเยี่ยมน้องบางคนก็ ตูกเหล็กตูกไรนะครับ มีโจ๊ก มีลากับน้องนะครับผมเนาะมันบ้านก็เอามาไล่ไม้น้องเนาะ น่ารักครับแต่มาแปลกๆก็มีนะครับเมื่อวาน ลุงเดียก็เลยบอกไปไปไป คือถ้าเราชั่งน้ำหนักโดยเหตุผลแล้วคือถ้ามันน่าช่วยก็คือช่วยครับผม แต่ถ้าว่าจังดูสภาพแล้วก็คือ ไม่น่าช่วยมา ส่งนั้นนั้นลุงเดียก็บอกไปไปที่นี่ไม่มีนะปล่อยไม่อยู่แม่น้อยก็ไม่อยู่ไปนี่ตีร่วนบุคคลนะ อยู่ๆจอดรถเข้ามาโดยพลการไม่ไม่ไม่ได้ บอกลุงเดียเป็น เอฟ ซี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง พอเห็นหน้าลุงเดียเอาหวัดดีครับพ่อเอกว่ะ ไม่รู้จักใครสักคนนะครับ มาแปลกๆครับมันก็ตังไปรับเมียที่อุบลที่รถกระบะมาเรียบร้อย ก็ตังนักสองสามร้อย อืม ดูครับเป็นไปได้พี่ เดินเข้ามาจอดรถสมมาที่นู่นครับผม ข้างๆกำแพงข้างต้น แถวๆต้นมะม่วงนะครับ เอฟ ซี ดู เดินมาเงียบๆ ก็เลยบอกให้ออกไป ไม่ใช่ว่าใจดำนะครับพี่ถ้าเกตหน้าช่วยก็ช่วยนะครับผมเนาะ แต่ถ้าเกตมาแบบ ก็ต่างกินซื่อๆนี่มันไม่ไม่ไม่จ่ายครับผม ก็เลยค่ำๆกันนะเมื่อวานนะ ก็ <laughs> ทางป่านางว่าโตนได้หลายคนหนังกันอยู่นะครับผมนะ ตั้งแต่ยกมือไหว้หวัดดีครับพ่อเอกว่ะ <laughs> ยกมือไหว้ลุงเดีย <laughs> แล้ว เอฟ ซี ที่ไหนครับผมไม่รู้จักใครสักคน <laughs> โอเคครับผมจ้าๆนะครับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม